ไก่ย่างจีระพันธ์นะครับจีระพันธ์ตำนานแห่งความอร่อยแปดสิบปีเพิ่นว่าเอ้าเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับบานี่เอ้า เอ้าไก่ย่างจีระพันธ์บ่ครับเนี่ยเพิ่นบอกว่าตำนานความอร่อยแปดสิบปีเพิ่นว่าอร่อยอีหลีบ่
อร่อยค่ะ
ไม่เลยจักบาทก็
สิบห้าบาทจ้า
อ่ะเอาลองเบิ่งใหม่นึงเอาสิอร่อยอีหลีคือความเพิ่นว่าบ่
จ้าอร่อย
อ้าวพี่น้องครับบานี่ มื้อนี้มาลองกินไก่ย่างจีระพันธ์ตำนานความอร่อยแปดสิบปีครับพี่น้องเอาเดี๋ยวสิลองซิมเบิ่ง อืม โอ้อร่อยอีหลีตัวล่ะ อืม ไก่ย่างจีระพันธ์นะครับพี่น้องครับ นี่ละมันขายอยู่ปั๊ม ปั๊มปตท บ้านคูซอดนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากมาลองซิมนี่ครับ อยู่ที่ปั๊มปตท บ้านคูซอด อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ไก่ย่างจีระพันธ์ตำนานความอร่อยแปดสิบปีโอ้อร่อยอีหลีตัวละพี่น้อง อ่ะ ซีมความอร่อยให้เบิ่งละพี่น้องก็มาซีมกันนะครับเด้อ แปด แปดสิบปีแห่งความอร่อยเพิ่นว่าแซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ อ่ะไปละครับสวัสดีครับ